สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาจัดโปรโมชั่นค่าส่ง 19 บาท แล้วก็จะมารีวิวอัปเดตของเล่นที่เหลือกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแจ้งโปรโมชั่นกันก่อนนะคะ อันนี้นะจะเป็นโปรโมชั่นค่าส่งราคา 19 บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าสั่งของนะคะเกิน 100 บาทขึ้นไปนะคะ ของอันนี้นะคะจะสั่งเป็นของเล่นก็ได้นะคะ หรือว่าจะสั่งเป็นขนมก็ได้นะคะ สกุชชี่หรือว่าเครื่องเขียนก็ได้นะคะ ของอันไหนก็ได้ในร้านนะคะ ครบ 100 บาทก็จะได้ค่าส่งราคา 19 บาทเท่านั้นค่ะ จากปกติค่าส่ง 35 บาทนะคะ โปรนี้คุ้มมากๆนะคะ 19 บาทราคาเดียวจะเป็นค่าส่งราคาเหมาเลยค่ะ สำหรับโปรโมชั่นนี้นะคะ จะจัดถึงวันจันทร์ที่ 6 มิถุนายนเท่านั้นนะคะ ก็จะจัดแค่ 3 วันนี้เท่านั้นนะ รีบมาอุดหนุนกันนะคะ เป็นโปรที่คุ้มมากๆเลยค่ะ จะสั่งเป็นของเล่นก็ได้นะคะ หรือว่าจะสั่งเป็นสกุชชี่ก็ได้นะคะ อันนี้นะใครอยากดูคลิปรีวิวสกุชชี่ล่าสุดนะคะ สามารถดูได้ที่คลิปนี้นะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะทิ้งเป็นลิงก์ไว้ให้ด้วยนะคะ ที่คำอธิบายใต้คลิปนะคะ ก็จะเป็นแบบสกุชชี่แบบต่างๆนะคะ อันนี้ก็เข้าร่วมโปรโมชั่นค่าส่ง 19 บาทด้วยนะคะ หรือว่าจะสั่งเครื่องเขียนก็ได้นะคะ อันนี้นะจะเป็นเครื่องเขียนคร่าวๆตอนนี้นะคะ ใครสนใจนะคะ สามารถทักมาได้นะ จะส่งภาพของพร้อมราคาให้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเครื่องเขียนคร่าวๆค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโซนขนมนะคะ ก็จะมีหลายแบบมากๆนะคะ จะเป็นแบบขนมหน้าลองนะคะ แล้วก็ขนมก็จะมีเป็นตรงนี้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นแบบลูกอมนะคะ ช็อกโกแลตต่างๆนะคะ มีเป็นมาม่าเผ็ดแล้วก็ขนมน้ำตาลก็มีนะคะ นี่นะคะก็สามารถสั่งของอันไหนก็ได้นะคะ ในร้านให้ครบ 100 นะคะ ก็จะได้ค่าส่งราคา 19 บาทไปค่ะ ใครสนใจนะคะ สามารถทักไลน์มาได้เลยนะคะ อันนี้นะจะเป็นช่องทางการติดต่อนะคะ ใครอยากสอบถามนะคะ หรือว่าสั่งซื้อนะ หรือว่าอยากดูภาพของทางร้านพร้อมราคานะคะ สามารถทักไลน์นะคะ ตามที่ขึ้นตอนนี้ได้เลยค่ะ ส่วนใครที่ไม่มีไลน์นะคะ หรือว่าไม่สะดวกทางไลน์นะคะ ก็สามารถทักมาได้นะคะ ที่ทางเพจ Facebook Yamroll Shop ค่ะ อันนี้จะเป็น IG นะคะ จะมีภาพของพร้อมราคานะคะ แล้วก็จะลงอัปเดตนะ เวลามีของใหม่ๆเข้ามานะคะ เข้าไปติดตามกันได้นะคะ ชื่อ IG y.squishy ค่ะ และใครที่ต้องการสั่งสินค้าแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ สามารถสั่งได้นะที่ทาง Shopee ตามที่ขึ้นเลยค่ะ ทุกช่องทางเราทิ้งเป็นลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ ที่คำอธิบายใต้คลิปนะ สามารถคลิกดูได้เลยนะคะ อย่างแรกนะคะ อันนี้นะจะเป็น bike chain นะคะ ราคา 35 บาท 3 ชิ้น 100 นะคะ สามารถซื้อคละกับแบบอื่นที่ราคา 35 บาทได้นะคะ จะมีทั้งหมด 4 สีตามนี้เลยค่ะ Tangle นะคะ อันนี้ก็จะเป็นราคา 35 บาท 3 ชิ้น 100 บาทเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สามารถบีบเล่นไปมาได้นะคะ เสียงก็จะมีเป็นเสียงเล็กน้อยประมาณนี้นะ อันนี้ก็เล่นเพลินมากๆนะคะ 35 บาทนะคะ 3 ชิ้น 100 บาทเหมือนกันค่ะ ตอนนี้ก็จะมีหลายสีนะคะ จะมีทั้งหมด 5 สีนะคะ จะมีเป็นสีดำแดงนะคะ สีนี้ สีนี้นะคะ สีนี้แล้วก็จะเป็นสีนี้ค่ะ 35 บาท 3 ชิ้น 100 ค่ะ Wacky Track นะคะ อันนี้ราคา 25 บาทนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนข้อต่อบิดไปมาได้ แล้วก็จะมีเสียงนะคะ นี่นะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้นะก็จะมีทั้งหมด 3 สีนะคะ ราคา 25 เท่านั้นนะคะ จะมีเป็นสีนี้นะคะ สีนี้แล้วก็จะเป็นสีนี้นะ สนใจสีไหนสามารถแคปภาพมาได้เลยนะคะ 25 บาทเท่านั้นค่ะ สลามนะคะ ราคา 35 บาท 3 ชิ้น 100 นะคะ ตัวนี้ก็จะมีทั้งหมด 3 สีนะคะ 3 สีใน 1 กระปุกแบบนี้นะคะ แล้วก็แบบก็จะมีตามนี้เลยค่ะ สนใจสีไหนสามารถระบุมาได้นะคะ สลามใส่การ์ตูนนะคะ ก็จะเหลือ 2 สีนี้นะคะ ลูกแก้วตาไข่นะคะ ราคา 15 บาทค่ะ มีทั้งหมด 5 สีตามนี้นะคะ ไข่บีบนะคะ 30 บาทค่ะ สตรอเบอรี่กับสับปะรดนะคะ ราคา 30 ค่ะ Infinity Cube นะคะ ราคา 39 บาทนะคะ ตัวนี้นะจะมีทั้งหมด 6 สีนะคะ ก็จะมีเป็นนี้นะคะ สีเหลืองนะคะ สีเขียวนะคะ แล้วก็จะมีเป็นสีชมพูนะ สีฟ้านะคะ อย่างต่อมาก็จะมีเป็นสีขาว แล้วก็จะมีเป็นสีดำอันนี้ด้วยนะคะ ราคา 39 บาทค่ะ พวงกุญแจ Pop It นะคะ ราคา 25 บาทค่ะ Pop Tube นะคะ หรือว่าท่อยืดนะคะ อันนี้ถ้าเป็นแบบไซส์เล็กนะคะ จะเป็นไซส์ประมาณนี้นะ ราคานะคะจะเป็นราคาต่อ 1 ชิ้นแบบนี้นะคะ ราคาชิ้นละ 20 บาทนะคะ ก็จะมีสีทั้งหมด 6 สีแบบนี้ค่ะ เป็นสีโทนพาสเทลนะคะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ อันนี้ถ้าเป็นแบบไซส์ใหญ่นะคะ ไซส์ใหญ่อันนี้จะเป็นไซส์ค่อนข้างใหญ่เลยนะคะ ราคานะคะชิ้นละ 30 ค่ะ ก็จะมีสีตามนี้นะคะ เป็นสีพาสเทลเหมือนกันนะ ไซส์ใหญ่ 30 นะคะ ไซส์เล็กชิ้นละ 20 ค่ะ ต่อมานะคะถ้าเป็นแบบกล่องนะคะ อันนี้นะจะได้เป็นไซส์ใหญ่นะคะ ทั้งหมด 6 ชิ้น 6 สีนะคะ ครบสีเลยนะคะ ด้านในนะคะ แล้วก็จะได้กล่องไปด้วยนะคะ ราคานะคะกล่องละ 160 บาทค่ะ Monkey Noodle นะคะ อันนี้จะเป็นเส้นแบบดึงๆแบบนี้นะคะ สามารถยืดได้ยาวมากๆนะคะ แล้วก็บีบเล่นได้นะคะ เนื้อจะเป็นแบบดึงๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะจะมีทั้งหมด 5-6 สีนะคะ ก็จะมีประมาณ 6 สีนะคะ มีสีน้ำเงินเหลือแค่เส้นสุดท้ายแล้วนะคะ นี่นะก็จะมีสีตามนี้เลยนะคะ ราคาเส้นละ 15 บาทค่ะ Snapper นะคะ อันนี้เวลาเล่นก็จะบีบแบบนี้เลยนะคะ เสียงดีมากๆเลยนะ ตัวนี้นะคะ ก็จะมีสีตามนี้ค่ะ ราคานะคะ 45 บาทค่ะ บอลเม็ดหลากสีนะคะ ราคา 39 บาทค่ะ บอลเหนียวนะคะ อันนี้นะเนื้อจะเป็นแบบเหนียวๆนะคะ แล้วก็สามารถบีบเล่นได้นะคะ ราคา 25 บาทนะคะ ก็จะมีสีตามนี้เลยค่ะ อันนี้สามารถเลื่อนแสงได้ด้วยนะ ดาวนะคะ อันนี้ราคา 45 บาทค่ะ จะมีทั้งหมด 3 สีให้เลือกนะคะ เป็ดยืดนะคะ อันนี้นะจะเป็นของเล่นยืดนะคะ เนื้อก็จะเป็นแข็งๆค่ะ แล้วก็สามารถยืดได้นะคะ นี่นะจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ราคานะคะ 45 บาทนะคะ ตัวนี้ก็จะมีทั้งหมด 4 สีค่ะ ไม้ยูนิคอร์นนะคะ ราคา 45 บาทค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีทั้งหมด 3 สีนะคะ สตรอเบอรี่บีบนะคะ 45 บาทค่ะ เป็ดบีบนะคะ แล้วก็นี้จะเป็นแบบกล้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบปอกเปลือกแล้วนะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นของเล่นมีไฟนะคะ ก็จะเป็นไฟกระพริบแบบนี้ค่ะ สามารถบีบเล่นแบบนี้ได้นะคะ ลายก็จะมีตามนี้เลยนะคะ จะมีเป็นลายกระต่ายนะคะ ลายหมูนะคะ แล้วก็จะเป็นลายน้องหมาอันนี้นะคะ จะมีสี3สีนะคะ ของเล่นบีบเข่งเล็กนะคะ อันนี้ราคาเข่งละ 45 บาทค่ะ หมูยืดนะคะ 45 บาทนะ แมวยืดนะคะ 45 บาทค่ะ ข้าวโพดบีบนะคะ อันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่นะ ราคา 55 บาทนะคะ อุนจิยืดนะคะ ราคา 55 บาทค่ะ ของเล่นเข่ง 3 ลูกนะคะ ราคาเข่งละ 70 บาทค่ะ ต่อมานะคะ ตรงนี้นะจะเป็นของจิ๋วนะคะ จะเป็นราคา 19 บาทนะคะ ก็จะมีหลายแบบมากๆนะคะ จะมีเป็นแบบเซตคู่แฟนต้านะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบช็อกโกแลตประมาณนี้นะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะคะ ใครสนใจสามารถทักมาได้นะ แล้วก็จะมีเป็นแบบขวดเดียวแบบนี้นะคะโอริโอก็มีนะคะ จะเป็นราคา 19 บาทนะคะ 6 ชิ้น 100 นะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นแบบช้อนนะคะ แม่เหล็กนะ อันนี้นะคะจะเป็นราคา 25 บาทค่ะ ก็จะมีหลายสีนะคะ จะเป็นสีขาวก็มีนะคะ สีน้ำเงินนะคะ แล้วก็จะเป็นสีเหลืองประมาณนี้นะ ช้อนราคา 25 บาทนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นลูกพีชบีบนะคะ ราคา 45 บาทค่ะ เนื้อจะเป็นนิ่มๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะได้เป็นตาข่ายแบบนี้ด้วยค่ะ ก็นี่นะคะจะเป็นแบบของเล่นนะคะ แล้วก็นี่นะจะเป็นช่องทางการติดต่อนะคะ ใครสนใจแบบไหนนะคะ สามารถแคปภาพแคปแบบไปก็ได้นะคะ หรือว่าใครนะอยากดูภาพสินค้าทางร้านพร้อมราคานะคะ ก็สามารถทักไปได้นะคะ ทางไลน์ตามที่ขึ้นค่ะ และสำหรับใครที่ไม่มีไลน์นะคะ หรือว่าไม่สะดวกทางไลน์นะคะ ก็สามารถทักมาได้นะคะ ที่ทางเพจ Facebook Yamroll Shop ค่ะ ส่วนนี้จะเป็น IG นะคะ จะมีภาพของพร้อมราคานะคะ แล้วก็จะลงอัปเดตเวลามีของใหม่ๆเข้ามานะคะ เข้าไปติดตามกันได้นะคะ ชื่อ IG y.squishy ค่ะ และใครที่ต้องการสั่งสินค้าแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ สามารถสั่งได้นะที่ทาง Shopee ตามที่ขึ้นค่ะ ทุกช่องทางเราทิ้งเป็นลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ ที่คำอธิบายใต้คลิปนะ สามารถคลิกดูได้เลยค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ